กว่าจะมาได้นะแก เสียงของน้ำตาลทักปลายฝันเพื่อนสาวคนสนิททันที ที่มาถึงหน้าผับแห่งหนึ่ง ปลายฝันพูดว่า ออกมาได้ก็ดีแค่ไหนแล้ว รีบเข้าไปข้างในกันเถอะรุ้งคงรอนานแล้ว ทั้งคู่จูงมือกันเข้าไปข้างในร้าน เพื่อที่จะเข้าไปหาเพื่อนอีกคน รุ้งโบกมือเรียกเพื่อนให้มานั่งที่โต๊ะที่ตัวเองได้จองไว้ พวกแกทางนี้ฉันอยู่นี่ เมื่อปลายฝันกับน้ำตาลมาถึงที่โต๊ะ วันนี้บอกแฟนว่าไงล่ะปลาย รุ้งเอ่ยถามเพื่อนสาว ปลายก็บอกว่า มากินข้าวบ้านแกไง ปลายฝันตอบเพื่อนไป ทุกคนพากันหัวเราะเบาๆ ปลายฝัน หญิงสาวผู้ชอบเที่ยวกลางคืนเป็นชีวิตจิตใจ เธอเป็นคนร่าเริงสดใสดูเป็นคนเรียบร้อย แต่จริงๆก็ร้ายไม่เบา ไม่งั้นคงไม่แอบสามีมาเที่ยวผับแบบนี้ เธอเพิ่งแต่งงานกับสามีได้ไม่นาน ก็กลับไปเที่ยวเหมือนเดิม ปลายไม่กลัวพี่คิวจับได้หรอ เสียงของน้ำตาลทักขึ้น จับไม่ได้หรอก อีกอย่างนะ เขาสนใจแมวมากกว่าฉันอีก น้ำตาลก็พูดว่า ไม่แน่เขาอาจจะรู้อยู่แล้วก็ได้ ตัดมาที่บ้านของปลายฝัน อยู่มากินข้าว เสียงเคาะจานข้าวดังขึ้น อยู่แมวสุดที่รักของคิวก็วิ่งหน้าตั้งมาทันที คิวเป็นผู้ชายอบอุ่นใจเย็นรักสัตว์และมีความเป็นผู้ใหญ่สูง เขารู้ว่าภรรยาชอบเที่ยวกับเพื่อน แต่เขาก็ไม่คิดที่จะห้าม อะไรที่ปลายฝันทำแล้วมีความสุข เขาก็อยากให้เธอทำไป เพราะเขารักปลายฝันมาก น้ำตาล ผู้ชายคนนั้นเขามองแกอะ ไม่ใช่หรอกเขาก็คงมองไปเรื่อย ปลายฝันแซวเพื่อนเล่นๆ ปลาย ไปห้องน้ำเป็นเพื่อนรุ้งหน่อย ได้ ไปสิ น้ำตาลก็รอที่โต๊ะนะ อย่าแอบไปนั่งโต๊ะหนุ่มๆที่ไหนล่ะ โอเค รีบมานะเพื่อน ระหว่างออกจากห้องน้ำ ปลายก็พูดขึ้นมาว่า รุ้งปวดท้องอีกแล้ว ปลายกลับโต๊ะก่อนก็ได้นะ เดี๋ยวน้ำตาลมันรอนาน ได้ได้ รีบตามมานะรุ้ง ปลายเดินก้มหน้าและตอบแชทคิวแป๊บเดียว ก็ชนเข้ากับใครบางคน ขอโทษค่ะ ปลายรีบขอโทษเขาทันที ไม่เป็นไรครับ คุณมาคนเดียวหรอครับ อ๋อเปล่าค่ะ มากับเพื่อน ผมขอไลน์ได้ไหมครับ ด้วยความรีบ ปลายฝันก็ให้ไลน์เขาไปโดยไม่ได้คิดอะไร งั้นไปก่อนนะคะเพื่อนรออยู่ ผ่านไปไม่นาน เสียงแจ้งเตือนก็ดังขึ้น ปลายยกโทรศัพท์ขึ้นมาดู ก็พบกับแชทที่ไม่คุ้นตา คงเป็นผู้ชายคนนั้นสินะ แชทที่ผู้ชายคนนั้นทักหาปลายฝันว่า ไปต่อกับผมไหมครับ คืนนี้ไม่ได้ค่ะ ฉันต้องรีบกลับบ้าน งั้นคืนพรุ่งนี้ได้ไหมครับ ขอดูก่อนนะคะ พอรุ่งมาถึงโต๊ะ ปลายฝันก็เล่าทุกอย่างให้เพื่อนฟัง เขาหล่อไหมปลาย น้ำตาลถามปลาย ก็หล่อนะสเปคฉันเลย เสียดายจัง พอมานั่งได้สักพักปลายก็เริ่มคิดเสียดายเขาขึ้นมา แกแต่งงานแล้วนะปลายเบาๆหน่อย รู้แล้วรู้แล้ว กลับกันเถอะ รุ้งชวนเพื่อนกลับหลังจากนั่งคุยกันมาเป็นชั่วโมง กลับดีๆนะทุกคน ปลายฝันบอกลาเพื่อนๆแล้วแยกย้ายกันขึ้นรถกลับ เมื่อปลายฝันถึงบ้าน กลับดึกจังวันนี้ คิวทักภรรยาทันทีที่เข้าบ้าน นั่งคุยกับเพื่อนเพลินไปหน่อย พี่ทำอะไรทำไมยังไม่นอน รอปลายไง ปลายฝันเข้าไปกอดสามี ก่อนจะขอตัวไปอาบน้ำแล้วเข้านอน คืนต่อมา ปลายก็โทรหาเพื่อน น้ำตาลคืนนี้ไปไหม ไปได้ คืนนี้ว่างพอดี งั้นเจอกันร้านเดิมนะ หลังจากคุยโทรศัพท์กับเพื่อนเสร็จ ปลายก็เดินไปหาคิว พี่คิว คืนนี้ปลายไปนอนเป็นเพื่อนน้ำตาลนะ มันมีเรื่องไม่สบายใจ ได้สิ แต่แค่คืนนี้นะ ค่ะ พี่น่ารักที่สุดเลย คิวคิดในใจว่า คืนนี้คงจะแอบดื่มหนักแน่เลยถึงได้ไปค้างกับเพื่อน แต่ลึกๆก็แอบระแวง ปลายฝันออกไปได้ไม่นาน คิวก็แอบตามภรรยาไปจนถึงผับและก็รีบตามเข้าร้านทันที คิวไล่สายตาไปเจอกับน้ำตาลที่อยู่มุมหนึ่งในร้าน แล้วแอบนั่งมุมมืดๆเพราะกลัวน้ำตาลกับภรรยาของเขาเห็น สักพักก็มีผู้ชายคนหนึ่งเดินไปนั่งที่โต๊ะ อ้าวเจอกันอีกแล้วนะครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับผมกายนะครับ เราเจอกันแล้วเมื่อคืน ปลายจำได้ค่ะ นี่น้ำตาลเพื่อนปลายค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักครับคุณน้ำตาล เช่นกันค่ะ มากันแค่สองคนหรอครับ ค่ะ พอดีเพื่อนอีกคนไม่ว่าง งั้นผมขอนั่งด้วยคนได้ไหม ปลายหันไปมองน้ำตาล แล้วตอบว่า ได้เลยค่ะ น้ำตาลตอบเขาไปแบบนั้นทั้งสามคนคุยกับอย่างสนุก โดยไม่รู้ว่ามีสายตาจากคิวที่แอบมองอยู่ห่างๆ ปลายลุกออกจากโต๊ะน่าจะไปเข้าห้องน้ำ แต่จู่ๆผู้ชายคนนั้นก็เดินตามไป คิวรีบลุกตามไปทันที คิวเห็นเงาผู้ชายคนนั้นเดินออกไปหลังร้าน คิวก็รีบตามไป พอคิวเดินพ้นประตู ก็เห็นผู้ชายคนนั้นกำลังโน้มหน้าเข้าหาภรรยาของเขา ปลาย เสียงเรียกทำให้ปลายฝันตกใจ แล้วรีบผลักผู้ชายคนนั้นออกทันที พี่คิว กลับบ้านเดี๋ยวนี้ คิวเดินไปกระชากแขนปลายแล้วจูงมือเข้าร้าน น้ำตาล พี่พาปลายกลับก่อนนะ ระหว่างทางกลับบ้าน คิวนิ่งเงียบโดยไม่พูดอะไรสักคำ มันทำให้ปลายฝันยิ่งรู้สึกผิดในใจมากขึ้น พอกลับมาถึงบ้าน ปลายฝันก็เล่าทุกอย่างให้คิวฟัง มันไม่มีอะไรเลยนะพี่ ปลายขอโทษนะคะ ปลายสัญญาว่าจะไม่ทำแบบนั้นอีก พี่ยกโทษให้ปลายได้ไหม คิว เมื่อเห็นภรรยาร้องไห้ ก็เริ่มใจอ่อน ที่ผ่านมาเขาก็แอบตามดูภรรยามาบ้าง ทุกครั้งก็ดูไม่มีอะไร เขาเลยปล่อยให้เธอได้เที่ยวกับเพื่อนๆ และคิวถามภรรยาว่า ปลายชอบเขาหรือเปล่า ถ้าปลายชอบเขาบอกพี่ได้เลยนะ ไม่ ปลายชอบพี่คนเดียวปลายรักพี่นะคะ ปลายจะไม่ไปเที่ยวที่แบบนั้น ปลายต่อไปอย่าโกหกพี่ได้ไหม ได้ค่ะ ปลายจะไม่โกหกพี่อีก ถ้าปลายอยากไปจริงๆ ปลายบอกพี่ได้นะพี่จะพาไปเอง มีอะไรก็บอกพี่ตรงๆพี่เข้าใจปลายทุกอย่าง แต่ขออย่างเดียว อย่านอกใจกันก็พอ ค่ะ ปลายฝันได้แต่นั่งร้องไห้กอดสามี ทั้งคู่ปรับความเข้าใจกันอยู่นาน ปลายฝันเองก็คงจะสำนึกแล้ว หลังจากวันนั้นปลายฝันก็ไม่ได้ออกไปเที่ยวกลางคืนกับเพื่อนๆอีกเลย แต่ก็มีนัดไปเที่ยวตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆบ้างบางครั้ง น้ำตาลกับรุ้งก็ได้ขอโทษคิวที่ไม่ได้ห้ามเพื่อนอ คิวไม่ได้ติดใจอะไรณตอนนี้ปลายฝันก็ดูเปลี่ยนไปมาก ดูเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น แล้วดูเหมือนจะแคร์คิวมากขึ้นด้วย ถึงปลายฝันจะหลงผิดไปบ้าง แต่ปลายฝันก็ยังโชคดีที่มีสามีคอยเตือนสติและเข้าใจเธอ สุดท้ายแล้ว ปลายฝันแค่ต้องการคนที่เขารักเธอจริงๆ แล้วคิวก็เป็นคนคนนั้นสามีของเธอ